สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สสบัญชีรายชื่อในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนายไพบูลย์ นิติตะวันบอกว่านอกจากนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงและนายอันวาสาและอดีตสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์จะมีสสจากพรรคการเมืองอื่นย้ายเข้าสู่พรรคพลังประชารัฐประมาณสิบกว่าคน และยังมีผู้สมัครที่มีศักยภาพสูงกำลังเข้ามาเพิ่มเพราะตอนนี้กระแสพรรคพลังประชารัฐดีมากซึ่งแทบทั้งหมดที่มาล้วนเชื่อมั่นในพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ทั้งนี้สสสิบกว่าคนที่ย้ายมาจากพรรคการเมืองอื่นมาจากพรรคเศรษฐกิจไทยใช่หรือไม่นายไพบูลย์บอกว่าก็มีด้วยแต่ไม่ได้หมายถึงร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสสพะเยาอดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยทราบว่าคงไม่มาพรรคพลังประชารัฐแล้วท่านมีแนวทางการทำงานของท่านเองคงไม่มาแน่นอนแล้ว ส่วนสสพรรคเศรษฐกิจไทยคนอื่นจะยังมาใช่หรือไม่จากเบื้องต้นที่ยืนยันแล้วสองคนนายไพบูลย์บอกว่าเรื่องนั้นเป็นเบื้องต้นแต่สสของพรรคเศรษฐกิจไทยส่วนใหญ่ก็คงมา ก่อนหน้านี้
สสบัญชีรายชื่อนายบุญสิงห์วรินทรักษ์เปิดเผยหลังจากที่ประชุมพรรคเศรษฐกิจไทยได้มีมติขับนายบุญสิงห์และพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงสสบัญชีรายชื่อออกจากพรรค ว่าตนและพลตำรวจเอกยงยุทธได้ยื่นสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วมีผลตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและหลังจากนี้จะเป็นสสพรรคพลังประชารัฐ ยอมรับว่าได้เข้าไปพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มูลนิธิป่ารอยต่อเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา นายบุญสิงห์บอกว่าพรรคเศรษฐกิจไทยยกเหตุผลว่าตนและพลตำรวจเอกยงยุทธไม่มีเจตนาที่จะร่วมงานการเมืองกับพรรคเศรษฐกิจไทยและมีความเห็นว่าจากกติกาการเลือกตั้งใหม่พรรคขนาดกลางและขนาดเล็กจะขับเคลื่อนงานทางการเมืองลำบากรวมถึงพรรคเศรษฐกิจไทยที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้ลำบากจึงควรยุบ ทั้งนี้ความเห็นส่วนตัวเชื่อว่าพรรคขนาดใหญ่เท่านั้นที่จะสามารถขับเคลื่อนได้โดยเฉพาะในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าจึงเป็นเหตุผลหนึ่งให้กลับมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งขณะเดียวกันก็เชื่อมั่นพรรคพลังประชารัฐภายใต้การนำของพลเอกประวิตรที่จะนำสสกลับเข้ามาทำงานในสภาอีกครั้ง นอกจากนี้ยังเชื่อว่าสสพรรคเศรษฐกิจไทยอีกสิบเอ็ดคนจะมาร่วมงานการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐแต่ต้องรอประเมินสถานการณ์ทางการเมืองและยอมรับกับสามแนวทางที่จะมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐคือลาออกจากสสยุบพรรคและรอให้มีการยุบสภาแล้วค่อยไปสมัครสังกัดพรรคใหม่ นี่นายบุญสิงห์และพลตำรวจเอกยงยุทธจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการร่วมกับนายอันวาสาและอดีตสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ในวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ที่พรรคพลังประชารัฐ